กราบสวัสดีน้อยน่ารักตัวนะครับกลับมาให้ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำอีกหนึ่ง deck นะครับ ซึ่งมีความเล่นค่อนข้างสนุกนะครับ เป็น deck สาย control นะครับ deck นี้นะครับให้ดูก่อนเลย deck อะไรนะครับพี่หมาย deck ไปนี่ครับนี่นี่นี่ถ่ายให้ดูนะครับ deck นี้เลยนะครับ deck Gengar สาย control ครับบางคนบอกพี่แม่ง control ยังไงวะนะครับ deck นี้ line up นะครับเอาแบบนี้ก่อนนะครับ เราจะเล่นไซดักนะครับสองตัวนะครับ จากนั้นก็เป็นแกสซี่สองตัวฮอนเตอร์สองตัว แล้วก็เป็น Gengar สองตัวนะครับ deck นี้ concept หลักๆเลยครับ คือเราจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถใช้เทรนเนอร์ได้เลยนะครับไซดักเนี่ยคุณแค่ลงไปแล้วก็ตีโป้งปุ๊บทีเดียวไม่ต้องดีดเหรียญนะฮะ deck นี้ไม่มีดีดเหรียญนะครับ ไม่ต้องวัดใจกับอีมิสตี้แล้วนะฮะ ดีดเหรียญแบบไม่ต้องเลยนะครับ คือตีติดโป๊ะชัวร์ๆใช้เทรนเนอร์ไม่ได้นะครับพูดง่ายคือเขาใช้แบบพวกการ support อะไรไม่ได้เลยครับ คือพอมันใช้การ supporter ไม่ได้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีปัญหาเลยครับ คือพอ supporter เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ เขาก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเกมเขาจะช้าครับ เกมมันจะช้าขึ้นเยอะ supporter ใช้ไม่ได้นี่ช้าขึ้นเยอะครับ supporter มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเช่นแบบพวกเนี้ยนะครับ Professor Oak ใช้ไม่ได้นะครับ พวกเรียกขึ้นมาตบใช้ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่ม damage อะไรใช้ไม่ได้เลย ใช้ได้แต่การ์ด basic basic เลย potion งี้ X Speed งี้อะไรงี้ คือมันไม่ได้ช่วยให้เขาได้เล่นได้แบบง่ายขึ้นนะครับ ตัวพลิกเกมส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ที่เทรนเนอร์นะครับ deck นี้นะครับเล่นง่ายนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เป็นสาย control ต้องใช้แบบฝีมือ ปานกลางนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้ดวงแล้วนะครับ deck นี้ชนะได้เกือบจะทั้งหมดนะครับ แต่แพ้เกมที่เป็น speed เร็วๆนะครับ อย่างเช่น deck ที่แบบ ไม่ต้องใช้ในการวิวัฒนาการร่างเยอะนะครับ อย่างมิวทูเจอ deck นี้มิวทูก็น็อกเหมือนกันนะครับ หรือถ้าแบบคุณไปเล่นแบบ deck ที่แบบไม่ได้มีการ์ดแบบแพงๆเยอะที่แบบมันใช้ร่างเดี่ยวตบได้เลยอะไรแบบนี้ deck นี้ก็สู้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าฝั่งเรามือบอด ฝั่งตรงข้ามต่อให้เป็นมิวทูก็เจ๊งเหมือนกันนะ เอาจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า deck นี้เล่นยังไงนะครับ แต่ line up แบบนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับไซดักสองใบนะครับแกสตี้สองใบฮอนเตอร์สองใบ Gengar สองใบนะครับ potion นะครับใส่มานะครับ อันนี้ยาสามัญประจำบ้านนะฮะคุณต้องใส่อยู่แล้วนะครับ X Speed นะครับเอาไว้หนีเอาไว้สลับตัวนะครับ เกิด Gengar เต็มแล้วเอาไซดักออกอะไรก็แล้วแต่นะครับโปเกบอลเอาไว้ search นะครับ Red Card เอาไว้สลับครับ คือไว้กันเหนียวสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามโอ้โหการ์ดในมือมึงขึ้นเยอะเลย แล้วเราเห็นแล้วว่าแบบจะ up ตัวขั้น สอง ขั้น สามอะไร ส่งใบนั้นกลับเข้าไปนะครับ คือยื้อเกมได้นะครับโอ๊กเอาไว้จั่วต้องมีอยู่แล้วนะครับเจลนี่นะครับใส่ไว้นะครับไม่รู้จะใส่อะไรครับเรื่องของเรื่องนะฮะซาบีน่าอันนี้ยังไงก็ต้องมีติดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูกันนะครับว่าเล่นยังไงนี่ครับ แต่เกมนี้บอกตรงนะ ถ้าไซดักมองก่อนก็คือจบนะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณ set up มาดีหรือเปล่านะครับเมื่อพร้อมแล้วเราไปนะฮะ ไป ไปครับ searching for opponent นะฮะ มือผมไม่ดีมากๆ มากถึงมากที่สุด คือแบบ deck ไม่ชอบไม่ชอบ deck แบบเนี้ยประมาณเนี้ยครับ คือพอมือบอดแล้วมันมันมีปัญหามากเลย จริงจัง พอแบบนี้แล้วแบบมือมันบอดอ่ะ มันมีปัญหา เราเล่นยากอ่ะ โอ้โห แล้วกูเจอแบบ full ชาลิศาสตร์เลย กูเจอแบบฟูฟูเลย คิดว่ามีปะ ผมว่ายังไม่มี ถ้ามีเขาแปลงมาแล้วเราค่อยว่ากันครับ ลงไปก่อน เราจะไม่ช่วยให้เขาเอานกไฟขึ้นมา เราจะให้เขาติดจี้แล้วบังคับหนีไป เขาต้องเอานกไฟขึ้นมาแน่นอน ตามสไตล์ deck นี้ เดี๋ยวมันต้องเอานกไฟขึ้นมา มันคงไม่แบบยอมติดจี้ทิ้งแล้วตีไปเรื่อยๆครับ ผมค่อนข้างมั่นใจ เช็ดเคมุกใหม่วะ อ่าได้ได้มึงเอานกไฟมึงมามึงเอานกไฟมึงขึ้นมา เออ แสดงว่าบนมือมันน่าจะมีหรือไม่ก็เตรียมพร้อมนะครับ ก้อยล้วนไป เออ โอ้โห ดวงมันดีว่ะ ใจมันทำด้วยอะไรวะ เขาใช้โอ๊กไปสองใบแล้ว เฮ้ย ผมว่าบนมือเขามีชาลิศาสตร์แล้ว ค่อนข้างมั่นใจว่ามีแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะโยนมันทิ้งไป วัดวัดกันไป นะครับเราจะเป็น Gengar นะครับแบบนี้นะครับ ผมขอเอาชาลิศาสตร์ออกไปก่อน วัดวัดไปเลย วัดวัดไปเลย ถ้าชาลิศาสตร์มึงมากูก็ยอมอะอะไป มีปะล่ะถ้ามีก็จบมา วัดวัดกันมาวัดวัดกันมา ดูทรงเหมือนมีว่ะ มันเอาขึ้นมาเนี่ยดูทรงเหมือนมีว่ะ ดูทรงเหมือนมีว่ะแต่ไม่มีจบนะไม่มีคือจบนะ เฮ้ยอย่าคิดนานลูกไอ้หนุ่ม ทางนี้ก็ใจคอบดีไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอย่าคิดเยอะไอ้หนุ่ม ใจคอพี่บอดี เออจบครับแสดงว่าไม่มีเป็นไง เป็นไงโอ้โห ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวครับ deck นี้นะฮะ แต่ก็ถามว่าสนุกไหมมัน มันก็สนุกกว่านกน้ำนะเอาจากใจนะนกคือแบบ ว่าใจมิตตี้อ่ะมิตตี้ติดก็จบอ่ะเออ ก็นะฮะอ่ะป่ะเดี๋ยวไปลองอีกสักตาครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ไปครับไปครับหาอีกสักเกมหนึ่งฮะไป โห เบอร์สิบแปดว่ะ ไม่เล่นเยอะมึงก็เปิดซองเยอะอะ โอเค เดี๋ยวดูนะฮะว่าเขาจะทำอะไรนะฮะ นะรีบๆหาก่อนโลก มีโอ๊กไหมมีโอ๊กรีบใช้นะ โอเค ไปครับ เป็นไงเจอท่า เฮดเอก ปวดหัวที่ปวดหัว ปวดหัวไปใช้การไม่ได้แล้วนะจ๊ะปวดหัวไปปวดหัวไป อือหืออย่าว่าแต่มึงปวดเลยกูก็ปวดตอนเนี้ยจังหวะนี้กูก็ปวดเนี่ย โอเค มี มีลุ้นอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวผม ถ้าเราตีไปเราจะโดนเขาตบมาสี่สิบใช่ป่ะ เราก็ยังจะพอมีลุ้นเอาอันนี้หนี ติดจี้ได้อยู่นะฮะ โอเคตีไปก่อนครับยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับ เรายังได้อยู่นะครับ แปลงร่างรอก่อนเลย จีติดแล้วนะไป เฮดเอกไปบนหัวครับ โอ้โห โพชงโพชั่นมาครบเลยเว้ยเฮ้ย ก้อยเยี่ยมเลย โอ้โหอิสลีฟด้วยอิสลีฟด้วยไม่ใช่มึงระโถมการ์ดใช้กันเพลินเลยนะ อ่ะไป มันหลับอะครับมันทำอะไรไม่ได้อะครับ ผมแปลงร่างไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ แปลงร่างขู่แม่งเลย นี่ไงนี่ไง นี่ไงเทอมหน้าผมตบอะตบอะตบยับยับอะเออแต่ตอนนี้กูไม่ตื่นยับยับเหมือนกัน ฝั่งนู้นเขามีเวลา turn เดียวนะครับในการใช้การ์ดนะครับเขามีอะไรให้เขารีบใช้มานะฮะ supporter ของเขาครับตอนนี้คิดหนักแล้วคิดหนักแล้ว เออโอ้โหแต่ว่ามันเก็บไว้ตั้งตาแรกอะ มีอะไรปะล่ะมีอะไรปะล่ะ โหแปลงร่างเป็นปูรินเลยเหรอวะ ผมเกลียดอีนี่มากเลยเดี๋ยวผมตบมันทิ้งไปก่อนดีกว่าผมไม่คิดว่าผมจะลากมันขึ้นมา ถ้าลากขึ้นมามันเขามีสิทธิ์ส่งตัวนี้เข้ามาใช่ไหม เก็บเคลียร์เคลียร์ก่อน turn หน้ามันสองอ่ะเราก็ยังสู้ได้ครับยังสู้ได้ครับ โอ้โห นี่มึงเป็นใจมากเลยเนี่ยเราจะลากมันลงไปฆ่าขึ้นมาทีละตัวทีละตัวนะฮะสปุกกี้ไป supporter ใช้ไหมยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ ยังไม่ใช้จ้า เอาไอ้นี่ออกไปก่อนเลยจ้า ปูลินทำอะไรได้เนี่ย ตบหลับบ่ะ คือเขากะเอาขึ้นมาตบหลับผมไง แต่เดี๋ยวผมจะตบมันทิ้ง คือยังไงผมจะโดนเขาตบหลับหนึ่งทีอยู่แล้ว ก็ต้องวัดใจกันหน่อยอะนะว่า ว่ามือผมมันจะเกลือขนาดไหนผมแบบจะมีอะไรอีกบ้างนะฮะ อ่ะเรามี potion โอ๊กเราใช้ไม่ได้แล้ว ถ้าผมเรียกมันขึ้นมาตบเลยมันร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบอ่ะผมต้องใช้นี่ตบให้ได้อ่ะ เออ เก็บไปก็ไม่คุ้มอยู่ดีผมต้องเคลียร์ตัวนั้นให้ได้ผมต้องวัดใจอ่ะผมต้องวัดใจจริงจังอ่ะ แต่ผมใช้ไปแล้วว่ะอ่ะไป ลุยครับลุยครับลุยครับ ดีดให้ออกหัวแล้วกันกู ขอหัวดีดหัวให้ติดแล้วกัน ฝั่งนู้นก็ลุ้นกันหลับกูเหมือนกันเนี่ย ผม turn เขาได้สอง turn อ่ะ อ้าวจบดิติดเหรียญติดจบนะนะจบนะนะ จบนะนะเดี๋ยวขอหัวสักทีนึง เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร หัว หัวจบอย่างนี้จบครับโอ้โห easy จี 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 เลยหนูหนูไม่ควรลงการ์ดแบบนั้นนะลูก หนูรู้ไหมการที่หนูลงแบบนั้นน่ะมันทำให้หนูแพ้ลูกเออมีตัวเดียวก็ใช้ตัวเดียวบีบีจะเอามาบงมาเบนมาเบิ้นอะไรล่ะเออ โถ อ่ะ potion ด้วย potion ด้วย เห็นปะ Gengar ผมเป็นไงทุกคนลิ้นมันเริ่มห้อยแล้วมันเริ่มห้อยแล้วมันบอกหิวแล้วบิ๊กหิวหิวนะทุกคน ไปครับ ไปไอ้หนุ่มวันหลังอย่าทำแบบนี้นะฮะ เกนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับลองด้วยกันครับคือ deck นี้มันสนุกนะเอาจริงคือมันป่วนนะถ้า Psyduck มันขึ้นแต่แรกอ่ะเขาใช้ support อะไรไม่ได้เลยครับเกมเขาโดนทำลายไปเยอะมากนะโอ๊กก็ใช้ไม่ได้นะครับเรียกนู่นเรียกนี่สลับทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะคือเหมือนแบบมือบอดอะนะฮะก็ลองดูแล้วกันครับฉะนั้นคลิปนี้ก็หลักทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ